สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่ยี่สิบเก้า เดือน เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนจะนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควายของตลาดเชียงหวางในมื้อนี้ครับ หลังจากมื้อคืนนี่ฝนตกนะครับตอนนี้มี ความชุ่มชื้นเทิงจืดจืนนะครับมื้อนี้บ่ได้ใส่บูทมาใจนี่ย่างลำบากครับ เพราะว่างัวยำกับพอแห้งแล้วนะครับ งัวหลายครับพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวนำเรียนราคา สอบถามราคางัวให้พี่น้องเบิ่ง
สามหมื่นสอง
โอ้แม่ลูกงามๆแม่ แดงจึงครึ่งอยู่ นมเสย
ก็ยอมมันสองพัน โอ้ย บวกบวกบวก บวก จังว่าเรา อาทิตย์ห้าร้อย
บ่ได้เอ้ยจน
มันบ่น้อยดอก เจ้าให้เบิ่งเจ้าให้เท่าไหร่พอขายได้ขายได้เดียวนี่
กำลังต่อรองกันครับ
ลูกแรกลูกแรก
แต่แม่ลูก ย่างยากพี่น้องเอ้ยเบิ่งขี้ต้มบัดเนี่ย แม่ลูกเอาเจ้าบาทเนาะครับนี่ เฮ้อ เพิ่นจะได้เจ้าบาท
ต่อใส่กันครับ
โอ้ สี่หมื่น ไปย่างยากอยู่
เอิ้นบักนั้นมาเด้อบัดนี้ สิเอาบ่
เบิ่งโค้งงามๆแดงๆนี่อาเปิดเจ้าบาทนี่
โอ้ยห้องไว้สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
ราคาย่อมย่อม
ลูกผู้กับลูกแม่
ลูกแม่
โอ้สีแดง
กำลังหิวนม
<laughs> สูงร้อยสี่สิบบวกครับแม่มัน
ลงรถใหม่
แดง
หยุดหยุดหยุดให้ลูกกินนมกัน
งามๆไม่มีตำหนิ ต่อรองไหนเนาะอาเนาะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้งามอยู่ สามหมื่นสองครับต่อรองได้
ว้าย
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เชิญ
สามเก้าศูนย์เก้าสองสามห้า
นะมันมาเนื้อนะ
ต่อบ้างค่ะ
มันจืดย่างยากอยู่มือ
หัวอาหารหมูสอบละแปดร้อยหกร้อย
โอ้ไปยากเลยครับมึง
แปดร้อยยี่สิบบาทละเบอร์หนึ่งเบอร์สองหกร้อยแปดสิบ
เปลี่ยนทางก่อน
กันบ่ซื้อหัวอาหารแบบหัวอาหารผี
บ่ได้ใส่บูทมากครับยางยากอยู่ผมหาทางไปก่อนบัด เปลี่ยนทางกันพี่น้องไปบ่ได้ สบายดีสบายดีสบายดีอ่ะ เอ้าอุปกรณ์งัวครับตลาดเชียงหวางไปก็เด้อหาทางยากยากขี้ตม โอ้ไปท่าได้กันยากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ลงรถไหม ขี้ตมพี่น้องเอ้ย พอลงขายเบิดแล้วบ่
ขายอ่ะ
โอ้ขายไตรเท่าไหร่ล่ะนี่
ตอนนั้นหมื่นหมื่นเจ็ดร้อย
อืม
ตัวนี้ยังอยู่ตัวเนี่ย
ตอนนี้เดียว
ไว้ขายหกพันห้าเนี่ย
หมื่นหกอ่ะ หรือหกพันหาซื่อๆโอ้โหเอา
บ่ หกพันห้าเลยซื้อ ก็หมื่นที่นี่เนี่ย
เออ
ไว้ที่ห้าพัน
ครับผม <laughs> บ่พอหมื่น
เงินไปไว้ก็ทำไป ไปไหน
เอาช่วงบรรยากาศไปพี่น้องให้ผมหาหมองยางไปบ่ซะได้อยู่นี่ ไปได้บ่ครับ <laughs> เอา จืนครับมิตรขี้ตม บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมาซะแล้วเขายาก เนาะพี่น้องชมบรรยากาศครับผมลงยากบ่ได้บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา มันจืดหลาย งัวกล้วยหลายครับ
กินเนี้ยกาแฟ ความง่ายตั้งเพื่อนเนี่ย หมื่นห้าหมื่นห้า
เอาเท่าไรอาแม่ลูก
ห้องมัน สองหมื่นค่ะ
สองหมื่น ลูกผู้ แม่ผสมอีกไปอ่ะ
ยังค่ะ
สูงร้อยสี่สิบบวก เปิดไปสองหมื่นครับเนี่ยแม่ลูก ต่อรองไหนเนาะอ่านเนาะ
แมน
มาจากไส
มันตยโสนี่แหละค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าสี่สี่
อืมครับเอาให้ตรงกัน มันยางยากอ่ะเอ้ยมันขี่ตม <laughs> ไปยากครับฝนตกกี่ตมหลาย อืมเจลุยไปละบาด งัวกับวนทองงัววันนี้
รถหยุดทาลงนะครับมาเคลื่อนออกในเด้อครับรถหยุดทาลงนะครับ
โอ้จืดเจือนครับ สวัสดีพ่อลุงเอาจักบาทครับเนี่ยควบ
เอาลงลงเดี๋ยวบอกเราเดี๋ยวเราไทยเดี๋ยวไทยเดี๋ยว
เอาจักบาท
ทายอยู่กับหูอยู่ แม่นเราตื่นเลยเออเราทายอยู่
เปิดจักบาทเนี่ย
โคมนี่แม่
โคมเนี่ย
พวกนี้สองห้า
สองหมื่นห้าลูกผู้ แม่ผสมมือท้องว่าง
จมแล้ว สมแล้ว
จักเดือนเหรอครับ
สองเดือนกว่า
อืม สองหมื่นครับ
ปอด
แม่ลูกสองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแยก
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก ไปละไป
ไป ต่อก็ได้หลาย
แยกเมียเสียวจักบาท
ฮะ
กันแยก
แยกว่ะ
ครับ
แยกแม่มันเดี๋ยวหมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าเหลือลูกเท่าไหร่
พี่กับน้องกัน
เหลือทอกันนั่นล่ะ เหลือทอกันร้อยบาทกันแยก
เออกันแยก
ชื่อป้อยแม่นจิเลย กันร่วมของแนวหนึ่ง
เออ
พี่ก็น้องกัน
ไผมาเอา
พี่ชายกันผู้ใดพี่ชายนี่
สองสองพันสองหมื่นห้าฝากเบอร์
ผู้ใดพี่ชาย
เออฮะ
ฝากเบอร์
พี่ชาย ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่า
แปดสามหนึ่งหนึ่งเก้าหกหก
อยากใส่อารมณ์
แก้หัวหน้า จากที่ละลาด
ศิลาลาดเอามันหมานครับมันหมาน ไผมักน้ำ
ได้พี่ชายพี่พี่ชายรู้ว่า เดี๋ยวนี้บ่ได้เลย เลยบ้านเลย จะช่วยเจ้าของนะ
ผมลูกแม่ลูกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ว่าเราทายอยู่เดี๋ยวเราก็เห็นอยู่สุนัขน้อยเลย
อ่า แม่ท้องวะนี่
สงสัยเขาว่าคือยังท้องอยู่เด้เนาะ
อ๋ออยากได้จักบาท
สองพันห้าหมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าครับ หมื่นสองพันห้าร้อยบาท อืม สูงร้อยสูงร้อยสามสิบบวกงูได้ งัวได้ลูกตัวเดียว หมื่นสองพันห้า ต่อรองได้
ลองหน่อยนิดหน่อย
เออฝากเบอร์นะครับ
เออศูนย์หกสี่
ว่า
แปดสองหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง
จากไสครับว่า
ไซมูล
เอ้ามันหมาเด้อเด้อผมย่างก่อน ขายจะบาทลูกไส้เพิ่นฉีดสีแบบบับ
เงินหนึ่งครับ
มือหนึ่งเออเอามันหมัน
ผมไม่ได้เลยผมได้เจ็ดร้อยนี่ เอาไว้ก่อนไว้ห่างไว้ก่อน
พอลูกแม่ลูกจะได้จักบาท
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ลูกแม่ผู้ให้ลูกแม่
ลูกปูครับ
แม่ท้องว่างเฮ้ยผสมแล้ว
ว่างครับ
สองหมื่นสี่ สูงร้อยสี่สิบบวก ลูกผู้ครับงามอยู่ต่อรองได้
ครับ
มาจากไหนพ่อลุง
จากนี่แหละครับจะออกจากนี้ไปหาโลกนะครับ
โอ้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหก
ครับ
หนึ่งห้าสอง ห้าสองหกสอง
เอามันหมาเด้อพ่อลุงเด้อเอาใครสนใจครับ โอ้อ่ามันก็ใหญ่เธอเลิกครับท่าน เมียท้องคือเมีย
เมียท้องว่างครับไม่ไม่อยากออกอากาศ
โอ้ ใหญ่ครับขายเป็นเนื้อ เออ พอลุง ฉีดเราจักบาทนี่ ขายเพิ่นจักบาท
ขายคนสามพันสามสามพันแหละครับเท่าเก้าร้อย
สองบ่
สองสองหมื่น
ยังแม่ลูกกี่บาท
ยังยังตัวนี้พ่อใหญ่จะมันบอกพ่อใหญ่
ฮะ
ยังตัวเดียวนี่ยังบ่มีลูก
โอ้ อยากได้จักบาทตัวนี้
ตัวนี้อยากได้สองหมื่นห้าคือกัน
สองหมื่นห้าคือกัน อืม เธอเลยเลยทั้งกี่ต้มมือเนี่ย
อืม
มันจากใส่พอลุง เอาเอา หาหมองยางกันครับ โอ้งัวเนื้อเลยครับมีไงเถอเลอเทเล่นี่ นายห่างกำลังที่หาจีดเอา
เป็นลูกน้องทางไหนมาพูดไปแต่ว่า
ไปลูกไป
เอานั่นให้เนาะ เอาเงินพันบุญเหรอ
แม่ขนาดนี้ นะชมบรรยากาศไปพี่น้อง ยืนยางยากน้ำ
นี่รถตัวยางแล้ว รถตัวยางแล้ว เอาเอาปีอันว่าแล่นๆปีเดียว
วะฮะ เมียลูกงามๆเนี่ย เก้าสาม สองหมื่นสามพัน คนรูปล้อ <laughs> ลูกผัวลูกเมีย
ลูกผูครับลูกผู
เก้าสาม
แม่น
แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ต้องว่างครับต้องว่าง
ต่อรองได้ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
อืม
คุยกันได้คุยกันได้
สุดยอดเลย ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ศูนย์หกสี่ แปดสองแปดแปดห้าสามสาม
เอามันหมานนะครับเด้อ
ศิลาลาด
ครับศิลาลาด มันต้องได้หาหมอยองไป มูนี่งัวผู ไปเราไป
ขายอยู่พุ่นแล้วก็แล้วเนาะ
ไปลูกไปงัวผูครับมุน สวัสดีครับพ่อลูก ผู้ผู้เฮ้ยเมีย เดี๋ยวได้เจ้าบาทครับนี่เปิด
หมื่นกว่าบาทหมื่นสามห้องหมื่นสาม
ห้องหมื่นสาม ลองหมื่นสาม เมียลูกให้เมียเดียวนี่ทางนี่ เอาเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นสามเหมือนกัน
หมื่นสามเหมือนกันครับนี่ เมียเง่าอาดลาดขึ้น
หมื่นสาม เจ้าบาท
หมื่นสาม แม่ใหญ่กับหมื่นสามครับผู้นี่กับหมื่นสาม ต่อรองไหนนะพ่อลุง
ได้
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์แปดสอง
ว่า
หนึ่งห้าสอง จักบาท เจ็ดเก้าหกห้า
อ้าวมันหมานนะครับ
หมื่นสามพันสาม
เออ
เอาดอกเอาเงินร้อยนึงไปซื้อเบียร์ ว่าอีหยังกินเอ็มร้อยว่ามันเล็กหน่อยเด้ เฮ้ยเขาจะเศร้าแย่งไปเถอะตัว เขากินเบียร์กินเหล้าไม่กินอีหยังเอ็มร้อย
สองหมื่นห้าครับ อ่ะถูกถูกแม่มัน
สองหมื่นห้าแม่ลูก ลูกกับลูกแม่
เป็นได้อยู่ปะ
เอามาจะควบเสียมือนี่
ประมาณสองครับพี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวควบเดียวนี่บอก
ครับนี่ใช่ไหมก็ต้องหลุด
อ๋อ อันนี้เปิดสองหมื่นห้า
แม่นครับ
ใส่อีกควบหนึ่งอ่ะ อืม เปิดสองหมื่นห้าพัน ต่อรองได้อีก แต่ก็ได้ลูกกันไปนะ อ๋อพี่น้องชมบรรยากาศไปเลยครับเบิ่งเอา หลากหลายเอาคุณ
เขามาอยู่ เขาขึ้นมั่วบันค่ำ
แม่ลูก เอาเท่าไหร่พอลุงแม่ลูกเลย สองหมื่นหกพันบาทลูกกับลูกแม่ แม่ผสมไปพอลุง
ยัง
สองหมื่นหกครับ สูงร้อยสี่สิบบวก
เจ้าบาทพอต้น
คู่นั้นก็ยังไม่ได้ขายนะ
ต่อรองหน่อยนะพ่อลุงเนาะ ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สี่เก้าหนึ่ง หกห้าสามสาม
จากไซพ่อลุง
อย่างไง
เอามันหมานครับ
ตัวนี้ของใครเลย
ขายแล้วบ่ครับ
ตัวหน่อยจักบาทพอ ลุกเลย งดถึงจักบาท สองพันขายไหม เท่าไหร่ขาย
หาพันหา
เฮ้ยหน่อยหน่อย ตัวแม่จักบาท
ฮะ
ตัวแม่
ตัวแม่หมื่นหกคือกันเอารถ
สองพันห้า
ทั้งคู่รถไป
เรียกเอาว่า
ฮะห้าพันสองพันห้า
แม่ลูก
สองหมื่นห้าพันเลย
โอ้ยมันลุกตัวเอาสองหมื่นเก้าไป
โอ้ยเก่าแพง
มันก็แพงเลยเหรอ
ขายขาย
ฮะ ขาดขึ้นครับ เอาเอาเข้าเมื่อกี้ก็ว่าเขา เขาว่าลงบ่ ข้างไปเมื่อไหร่
เออรถข้างหน้ามันมีรถข้างหน้า
ใช้อันเอากันใช้อีกงัวเจ้าอีกอ่ะ
ฮะ
มีคมนี่สิกับคมไหน
แม่ลูกน้อย
ไป เอาไรไปได้ตัวพุ่นอ่ะ
สองหมื่นเจ็ดครับลูก
สองหมื่นเจ็ดผู้เขาแม่ลูกมันอ่ะ
แม่ครับ
มองขายตัวเดียวได้
สองหมื่นเจ็ด ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้ไหมลุง
ฮะ
ฝากเบอร์โทรให้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ว่า
หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งสองครับ
อ้าวอาสามารถละเอียด
สามารถละเอียดครับ
อ้าวมันมันครับ
ได้ครับ
ครับผม อืมถ้าเรื่องจะขึ้นจะโค้มระบาดเลย
มันหาแสงมึงจนมาเหลียวอ้าว
ขายเบอร์เสีย เอาเท่าไหร่ดิ สามหมื่นสามลูกกับลูกเมียเธอเลอเมียท้องว่างหรือผสมแล้ว เมียท้องว่างปะผสมแล้ว สามหมื่นสาม สูงร้อยหาไปนอเมียมัน ดูจี แยกปะ
แยกครับ
เมียเราจะบาด
แยกสิบเจ็ด
ลูก
ลูกกัน หกพัน
ต่อรองไหนคือเขา ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกแปดห้าห้าหนึ่งเจ็ด
มันมัน
อย่าเด้ออย่าเด้อ
สาธุ
สวัสดีครับ
ยังจะคม
ยังอยู่ที่หา
ใส่ละหัน
หนึ่งสองสามสี่
เมียลูกจีนี่
ครับ แม่ลูก
เอาเท่าไหร่ลุงเติ้ง
หมื่นเอ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเอ็ด
หมื่นหนึ่งพัน หมื่นพันกับหมื่นพัน เมียท้องว่างบ่หรือผสมเหรอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับแม่ลูกลูกผู้
ลูก
เอาตัวไหนอีก
ตัวนี้
แม่ลูกป่ะนี่
บอครับตัวเดียวแม่สาว
เมียสาวเอาเจ้าบานนี่
หมื่นหนึ่ง
เมียนั่นเด้
แม่นั่นเก้าพัน
เมียแยกลูก
ครับ
เมียนี่แม่นบ่
บอผมแม่นแม่ใหญ่
เมียใหญ่เอาเจ้าบานลูกหนึ่ง
แม่ใหญ่สองหมื่น สาม
สองหมื่นสาม สองหมื่นสาม
ขายละเพียนี่ ฮะ
ต่อรองได้ทุกตัวฝากเบอร์
ครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สี่เก้าศูนย์
อ้าวมันหมานแล้วตึงเด้อ เมื่อท่านนี่พ่อย่างได้เนี่ยคนไปลงเมื่อใดโอ้ยทั้งกี่ตมทั้งอย่างขาเมืองทั้งแดนทั้งกี่ตม
ถ้าคุณเนียนเลยละ ทั้งเนียนทั้งตก
ขายก็เกินหรอบ่
เฮ็ดงานฟรีทั้งวัน
ครับ
เปลี่ยนหน้ามาซื้อน้ำกัดนี่เดี๋ยวคุม ให้กำไรนิดหน่อย
ใครจะมาให้รุด
ขั้นต่ำก็ตัวละห้าพันมาขายใช่พอกำไร
เออครับครับผม
ผมเป็นคนมากหลายนะ
เออธรรมดาละ
ท่านว่าขาดทุนหนูไม่ให้เชื่อหรอก
เออเพิ่นบ่เสียเฮาดอก
ครับ เรียกว่าเอาเขียนไว้เว้ย
เอ้าชมบรรยากาศครับ
ซื้อไปมั่วสองหมื่นไงพุ่นเฮ้ยส้นตีส้นกันนะ
นี่คือบรรยากาศตลาดเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ ไป
สองหมื่นสี่
รถซ่าๆพุ่น
ขายพอ
มาได้ใบขับขี่ก็ได้พากันอดหูว่า
เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับสบายดี